อยากจะขอเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่างานของ จังหวัดที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเราไม่ได้จัดแบบเดียวดายนะครับเพราะตรงข้ามของอุทยานวีรชน ค่ายบางระจันแห่งนี้ก็คือวัดโพเก้าต้น
ค่ะ
นะครับเป็นวัดที่มีความสำคัญตั้งแต่โบราณโบราณนะครับหลวงพ่อท่านพระครูวิชิตวุฒิคุณท่านก็ท่านเจ้าวาดนะครับร่วมกับกรรมการวัดท่านก็มีดำริอยากจะจัดกิจกรรม
ค่ะ
เพื่อให้สอดรับกันกับกิจกรรมของจังหวัดนะครับท่านก็กำหนดไว้ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์เหมือนกันนะครับแต่ในส่วนของวัดเนี่ยจะจัดถึงวันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับดังนั้นมาเที่ยวฝั่งอุทยานหรือเข้าไปเที่ยวฝั่งวัดโพเก้าต้นก็สามารถเที่ยวได้นะครับ
ค่ะ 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 ได้ทั้งสองฝั่งเลย ค่ะ ค่ะคุ้มเลยทั้งสองงานนะคะ
แล้วก็กิจกรรมอย่างที่ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับหรือท่านนายอำเภอท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจัน ก็ได้นำเรียนว่าโปรแกรม แน่นเอียดนะครับรับรองมาและมีกิจกรรมมากมายให้ชมแล้วก็ทราบว่ายังมี มีมีการที่จะมอบโชคพิเศษให้ด้วยนะครับ
อ่า เผยไตมาแล้ว
นะครับแต่อันนี้ยังไม่บอกว่าอะไรนะครับ
ให้ลุ้นให้ลุ้นค่ะ ค่ะ
ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับที่โดยปกติเราก็จะปิดหกโมงเย็นใช่ไหมครับแต่รอบนี้ท่านรองปลัดบอกขอให้เปิดถึงสองทุ่มเลยนั่นคือตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงสองทุ่ม
อ่า ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับ ใน ช่วงที่มีกิจกรรมวันงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันแห่งนี้นะครับอยากจะประชาสัมพันธ์เรียนเพิ่มเติมนะครับ นอกจาก หมดจากงานแล้วนะครับถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับที่วัดโพเก้าต้นก็ยังมีตลาดย้อนยุค บ้านละจันนะครับซึ่งเป็นตลาดที่ เป็นดำริขึ้นจากหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหา นะครับจัดทำขึ้นนะครับ นอกจากจะมีอาหารอร่อยนะครับมีขนม ไทยๆแปลกๆนะครับที่เราไม่เคยเห็นที่อื่นก็มีหลายชนิดนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของคนสิงห์บุรีของคนบางระจันเลยนะครับแล้วก็ยังมีการทำบุญอธิษฐาน หาบน้ำขอพรนะครับมีการหาบน้ำใส่เติมลงไปในสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ของวัดโพเก้าต้นซึ่งเชื่อว่าเป็นสระน้ำตั้งแต่โบราณโบราณที่ชาวบ้านใช้ดื่มเพื่อเป็นมงคลในการ ออกศึกนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ทางวัดโพเก้าต้นโดย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนั้นนะครับร่วมกันจัดขึ้นก็คือการแสดง อิงประวัติศาสตร์นะครับที่ดำเนินการเล่นทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายของวันที่มีตลาดย้อนยุคบ้านละจันด้วยนะครับดังนั้น
ค่ะ
มาเที่ยวที่นี่นะครับ อุทยานวีรชนค่ายบางระจันนั้นก็จะได้เที่ยวงานวัดโพเก้าต้นด้วย
ค่ะได้กราบสักการะหลวงปู่ธรรมโชติด้วย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนค่ายบางระจันและคนสิงห์บุรีทั้งหมดด้วยนะครับดังนั้นอยากเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องประชาชนหรือนักท่องเที่ยวนะครับถ้าทราบข่าวนะครับหรือช่วยกันส่งข่าวบอกต่อนะครับว่าวันที่สองกุมภาพันธ์ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับณอุทยานวีรชนค่ายบางระจันซึ่งห่างจากจังหวัดสิงห์บุรีเพียงแค่สิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับถนนหนทางดีไปมาสะดวกนะครับใช้เวลาไม่เกินยี่สิบนาทีจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับหรือประมาณสักยี่สิบห้านาทีจากถนนสายเอเชียนะครับก็ถึงที่สถานที่แห่งนี้แล้วนะครับและทุกวันเชื่อว่าคนบางระจันคนค่ายบางระจันซึ่ง เหมือนจะเป็นอำเภอเดียวกันนะครับก็ยินดีที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยไมตรีจิตไมตรีจิตที่ เป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็มีความเป็นกันเองเป็นมิตรกับทุกท่านนะครับพร้อมที่จะนำเสนออาหารอร่อยนะครับขนมที่ ฝีมือรสเด็ดของชาวบ้านนะครับให้นักท่องเที่ยวได้ ลองชิมนะครับแล้วก็มีความประทับใจมาเที่ยวสิงห์บุรีแล้วมีความสุขกลับไปนะครับแล้วก็บอกต่อกันด้วยนะครับว่า ไปแล้วนะครับต้องไปอีก
ค่ะ
นะครับสิงห์บุรีพร้อมต้อนรับทุกท่านอยู่ตลอดเวลาครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ มาแล้วต้องมาซ้ำนะคะสำคัญเลยคือผลิตภัณฑ์หรือสินค้าทุกอย่างของเราราคาย่อมเยาเป็นกันเองน่าซื้อน่าน่าซื้อทุกๆร้านเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราต้อง บันทึกภาพร่วมกันนะคะด้าน